สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่บุญส่ง Channel ครับผมพยักล้านนาพาทัวร์ชีวิตในต่างแดนครับ วันนี้ผมจะพามาพอไอ้ นาแต่เปิ่นเกี่ยวเสร็จแล้วนะครับเนาะ มาพอไอ้เฟืองเขาจะเป็นจะได้ครับ แล้วก็การวิธีการจัดเก็บของเขาจะเป็นจะได้ครับเนาะ เดี๋ยวผมพาไปพอครับ นี่ครับพี่น้อง เลี้ยงเป็นตับเลยครับผม ฟางเขาที่เขาเกี่ยวแล้วครับเนาะ คลิปเกี่ยวก็น่าจะหันไปแล้วครับเนาะ เครื่องเกี่ยวมันจะมีสองแบบครับผม มันจะมีแบบไอ้ เฟืองที่มันออกมาเป็นเก้าเลยครับผม แล้วก็อันนี้จะออกมาเป็น ตัดให้เรียบร้อยครับ เนี่ยครับผม เนี่ยมันตัดให้เรียบร้อยแล้วครับผม ตัดเป็น3ส่วนแล้วครับเนี่ย 1 2 3ตัดแยกเป็น3ส่วน หลังจากนี้มันจะมีรถมาปั่นอีกที่นึงครับผมปั่น เหมือนกับว่าฟืนมันครับผม ปั่นผสมหญ้าด้วยครับผม ผสมตั้งเก้าตั้งปลายมันครับเพื่อมันผสมกันนะครับผม แล้วเขาก็จะอัดก้อนครับที่ผมหั่นมานะเพราะมันมีหลายไห่ครับเนี่ย มันมีหลายไห่ครับ อย่างไห่นี่อัดก้อนไปแล้วเก็บไปแล้ว ไห่นี่ยังไม่ตันอัดครับผม ผมก็เลยเดี๋ยวผมจะถ่ายให้พอนะครับเนาะ เนี่ยครับ อย่างงามเลยครับผมมันลงมาหน้าบ้านเขามันบ่มีหญ้าเนาะ บ่มีตีลมบ่มีตีหยังบ่มีขี้เปอะโอ้ยไงเหมาะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปพอตี เขาอัดก้อนแล้วนะครับเนาะ เนี่ยครับผม ที่เขาอัดก้อนเรียบร้อยนะครับเนาะ เป็นรถมาอัดก้อนครับ เหมือนบ้านเฮาแหละครับผม บ้านเฮาก็น่าจะเป็นแบบนี้ครับผมแต่ว่า ฟางมันเขามันเหมาะนะครับเนาะเนี่ย มันบ่มีตีลมตีหยังบ่มีขี้เปอะขี้โคลนเนี่ย เขาปล่อยน้ำออกนะครับเนาะก่อนที่จะปล่อยน้ำละไว้ให้มันแห้ง เวลาเขามาเก็บอ่ะ รถกระบะรถไอ้บรรทุกอะครับผม6 ล้อครับผมเขามาเก็บในตรงเลยครับไง เนี่ยครับลักษณะก่อน เฟืองบ้านเขามันก็จะผสมปนเปกันครับผม ตั้งเก้าตั้งปลายผสมปนเปกันหมดพอเปิ่นเอาเครื่องมาปั่นก่อนครับเนาะ ก่อนที่เปิ่นจะอัดก่อนครับ โอเคนะครับเนาะเดี๋ยวไปติดตามไอ้ เครื่องปั่นกันครับผมเครื่องไอ้อัดก้อนกันครับผม ว่ามันจะเป็นจะได้นะครับเนาะ เนี่ยครับพี่น้อง รถไถที่เปิ่นมาฟื้นแล้วครับเนาะ ฟื้นมันแล้วก็ต้อมมันให้มันเป็นแถวเดียวแถวเดียวแบบนี้ครับ เนี่ย เดี๋ยวเผื่อเดี๋ยวเปิ่นจะเอารถมาอัดนะครับเนาะ เอารถมาอัดมาม้วนง่ายๆครับเนี่ย จากเป็นแถวเป็นแถวที่เป็นแถวเกลียวนะครับเนาะ ก็จะเป็นแนวแถวแถวแถว แถวเดียวแบบนี้ครับผม ผมลงมาบ่ตันครับ เขาลงงานมา7 โมงเปิดเนี่ยเรียบร้อยหมดแล้วเปิดมาแต่เจ้าๆครับ6 โมง5 โมง6 โมงน่าจะ6 โมงเนี่ยแป๊บเดียวเองครับเนี่ย ครับ เป็นรถไถครับผมรถไถแล้วก็ไอ้ ผานตั้งหลังมันจะเป็นคล้ายๆไอ้ เป็นใบพัดนะครับผม พัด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 ให้มันมาต้อม คือมันมาจ้อมอยู่เป็นแถวเดียวแถวเดียวเนี่ยครับผมแล้วเปิดก็ไหลไป เนี่ยครับเป็นใบพัดกว้างๆครับ อันนี้อีกไห่หนึ่งครับผม ไห่ที่ผมถ่ายตอนแรกอันนั้นเปิ่นยังบ่ตันมาเนี่ยครับผมเดี๋ยวทำนี้โอกาสผมจะ ถ่ายให้พอนะครับเนาะอันนี้ผมถ่าย ไห่นี่ก่อนครับผมที่เปิ่นเนี่ยแล้วนี่ครับ เพื่อผมบ่มีโอกาสไปถ่ายครับผม เนี่ยครับเดี๋ยว ขั้นตอนต่อไปเปิ่นก็จะอัดก่อนครับเดี๋ยวมาพอกันครับผม ครับผมหลังจากที่เปิ่น ปั่นตากไว้นะครับเนาะ ปั่นตากไว้ประมาณ 3 วันครับผม นี่เฟืองมันแห้งหมดแล้วครับผม วันนี้เปิ่นมาอัดก่อนแล้วครับ เดี๋ยวผมจะป้าไปหอไกลๆนะครับน้อง มันอัดก่อนมาหลายแล้วครับผม อันนี้บ่แม่นเจ้าของหน้าครับน่าจะเป็นรับจ้างมากครับผม พอใกล้ๆนะครับเนาะ นี่เครื่องมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ นี่ครับ ผมจะอัดวนไปเหมือนเกี่ยวเข้าครับผมเหมือนกันครับ นี่ตั้งเพอัดเรียบร้อยหมดแล้วครับผม นี่เจ้าของผลมาเก็บตัวครับมานี่เจ้านี่ ปกติผมจะเกี่ยวละเกี่ยวละไว้เอ้ยอัดละอัดละไว้ แล้วก็มาเก็บทีหลัง แต่ว่าเจ้านี่ เจ้าของผลมาเก็บเลยครับเนี่ย อันนี้เจ้าของครับผมเจ้าของหน้าผมจำหน้าผมได้อยู่ครับ ผลมาเก็บหญ้าตัวครับเนี่ย แน่นอนขนาดครับผม แต่ก็เหมือนบ้านเฮาอยู่ครับเนาะแตกต่างกันนิดหน่อยครับผม เครื่องอัดหญ้าครับผม มัดทั้งเรียบร้อยครับ เจ็บฟังมัด แน่นอนเหมือนกันมันมัดจะได้ว่า บ้านเฮาเป็นจี้กับบ่ฮู้ผมกับบ่ฮู้นะครับเนาะ บ่เคยหันเหมือนกันผมบ่เคยหันเหมือนกันครับ แต่ฮู้แฟนบอกว่ามีอยู่ครับผมบ้านเฮาเครื่องอัดหญ้าก่อนแบบนี้หรือฟางก่อนแบบนี้ ก็หันกันไปแล้วครับเนาะ สุดยอดครับพี่น้อง เนี่ยครับผม อันนี้คือกู่ผัวเมียครับผมผัวขับรถเมียเป็นผู้ช่วย น่าจะรับจ้างครับ แต่ว่า ทั้งพุ่นเป็นเจ้าของครับผมเนี่ยที่ขับรถ เก็บหญ้าอยู่เนี่ยครับเป็นเจ้าของครับ เก็บหญ้าตัวเลย โชคดีเลยครับผมวันนี้ ได้หันเปิดเก็บหญ้าด้วยครับผมเนี่ยเปิดก็เก็บลักษณะเนี่ยครับผม เก็บหญ้าก่อน โอเคนะครับเนาะครับผมสำหรับคลิปนี้ครับ ขอบคุณครับผมที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ